สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮกแปดสี่นะครับวันนี้เราจะมา พูดคุยเรื่อง โช้คหลังนะครับ อ่าหลังจากที่ตัวนี้เป็นตัวอ่าเพิ่ง ซ่อมเสร็จมานานแล้วแล้วก็เพิ่งจะได้ใส่ก็ใช้งานมาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ นะ ตัวนี้จะเป็นโช้คของทาง spn นะครับ นี่จะดูยากหน่อยนะครับ นี่นี่นี่โลโก้เขา spn นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ mono นะครับ monotube นะครับแล้วก็สามารถปรับ rebound ได้นะครับ อ่าตัวนี้ rebound ได้จริงนะครับตัวนี้จะเป็นปรับสองจุดนะครับก็คือปรับ rebound แล้วก็ปรับค่า preload นะครับ preload ก็คือการปรับสปริงนะครับ อืม อ่า การใช้งานมาประมาณหนึ่งเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ซับดีนะครับ อ่าแต่ตอนแรกมาผมก็จะตอนแรกผมใส่ผมปรับแค่ rebound นะครับปรับแค่ตัวนี้ผมปรับ แปด ถึงสิบ คลิกนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมจะใช้ประมาณนี้ ก็คือการ rebound ก็คือการการคืนตัวของโช้คนะครับ ส่วน preload นะครับก็คือการปรับสปริง นะครับ แต่ตอนแรกผมไม่ได้ปรับสปริงเพราะว่าตอนแรกเอ้ยมันน่าที่เขาใส่มาก็ เป็นค่า standard ผมคิดว่าเอ้ยน่าจะพอแต่ใช้ไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เอ้ย มัน รู้สึกไม่น่าพอใจนะครับ ก็ต้อง ก็เลย เอ๊ะ ทำยังไง ก็ลืมไปนะครับ มันก็ปรับได้หลายหลายจุดนะ ก็ลืมไป ก็เลยมาทำการปรับสปริงนะครับ จริงๆมันต้องปรับสปริงก่อนแล้วค่อยมาปรับ rebound นะครับ อันนี้ถูกผิดผมไม่รู้นะครับ แต่ วิธีผมอะจริงๆอะ ผมต้องปรับสปริงก่อน ให้รู้ว่าเอ้ย อันนี้ปรับไว้ต่ำสุดเลย อ่าก็คือการคืนตัวเร็ว เหมือนโช้คธรรมดาทั่วไปเหมือนโช้คเดิมโช้คอะไรที่มันดีดคืนเร็ว นะครับ ผมตอนแรกเอา feeling ก็ประมาณว่า ไอ้ พอเจอหลุมเจออะไรเพราะแถวบ้านมัน แต่ก่อนมัน <laughs> มันหลุมเยอะนะก็ตอนนี้เขาทำถนนมันก็ถนนมันค่อนข้างดี นะผมก็เลยไม่ได้ อะไรก็ปรับแค่ rebound อ่ามันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง ฮะ แต่ลืมไปลืมปรับสปริงนะครับอ่าการปรับสปริงนะพูดถึงเรื่องสปริงกันหน่อย อ่าวิ อ่าเพื่อให้เพื่อนๆพี่น้อง ได้เข้าใจความหมายของการปรับสปริงจริงๆนะครับ อ่าอาจจะไป ไม่ อ่าอาจจะเขาเรียกไงถ้า ความหมายของผมกับคนอื่นกับ ท่านอื่น ไม่ตรงตรงกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในส่วนนี้ การปรับสปริงในความเข้าใจของผม นะครับ สปริงเขาออกแบบมาแล้วนะครับ เพื่อรองรับ น้ำหนัก สูงสุดนะครับรองรับน้ำหนักสูงสุดอ่าขออนุญาต ยกตัวอย่างนะครับ โชคคู่นี้ นะสปริง ชุดนี้ สามารถรับรับน้ำหนักสูงสุดได้สองร้อยกิโลนะครับเป็น อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับอันนี้ผมไม่ได้ ชัวร์ นะครับ รับน้ำหนักได้สอง ร้อยกิโลทั้งสองข้างเพราะหารสอง นะหารสอง ก็จะตก แต่ละข้างก็จะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับ อ่า แล้วการปรับค่าสปริงแข็งอ่อนเนี่ย มันคือยังไง นะครับ อ่าเราพูดเป็นข้าง จะเข้าใจง่ายนะครับ อ่าโช้คหนึ่งข้างรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโล นะครับ รับน้ำหนักสูงสุดหนึ่งร้อยกิโลหมายถึง เอาน้ำหนักมา ทิ้งลงตัวที่โช้คนะครับ สปริงจะยุบ นะยุบลง จนสุดนะครับ ก็คือสปริงบีบ บีบมาชิดกันทุกข้อเลย นั่นหมายถึงว่าการใช้งานรับน้ำหนักสูงสุดหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วการปรับเนี่ย เพื่ออะไรอย่างผม น้ำหนัก อ่า เก้าสิบห้ากิโล นะครับ โช้คสองข้าง มัน บวกน้ำหนักของรถผม ในจุดที่เขารับน้ำหนัก มัน มันเขาเรียกอะไร มันยัง มันยังไม่ถึง limit นะยังไม่ถึง limit กลายเป็นว่าโช้ค กระด้างนะครับ ก็คือ เอาแบบอ่าที่พูดนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับนะตอนแรก ก็คือมันแข็ง ขี่ไป ก็คือมันไม่ซับแรงนะครับ มันไม่ได้ซับอะไรเลยกระแทกเลยนะครับ เหมือนเหมือนไม่มีโช้คเลย เพราะสปริง ค่าเขามันแข็งนะครับน้ำหนัก น้ำหนักการใช้งานเรายังไม่ถึง นะครับสปริงก็ยุบแค่นิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับก็คือ การเพิ่มน้ำหนัก แรงกดให้กับสปริงนะครับ สมมุติ อ่าเอาสมมุตินะครับ อ่าเป็นเป็นตัวเลขสมมุติสปริงยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตร อ่ะ สปริงยาวหนึ่งร้อย อ่าเอา อ่าเอาเป็นสปริงยาวหนึ่งร้อย สปริงยาวหนึ่งร้อยรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลอ่า แต่ ผมน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลสปริงจะไม่ทำงานเออ คือน้ำหนักส่วนรวม มันยังแข็งมันแข็งเกินไปนะครับมันมีความกระด้าง เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องทำยังไงก็ได้ให้สปริงเขาเนี่ย มีการพูดง่ายก็คือเพิ่มน้ำหนัก นะ เพิ่มน้ำหนัก ให้กับสปริง นะครับ โดยวิธีใด นะครับ ก็คือการปรับสปริงลงมาหรือเขาเรียกว่าปรับให้สปริงมันแข็งขึ้นนะครับ อ่าถ้าภาษาช่างทั่วไป เขาจะบอกปรับให้สปริงมันแข็งขึ้น และโช้คมันจะนิ่มลง นะ อ่าฟังดีนะครับปรับให้แข็งขึ้น สปริงมันจะนิ่มลง เพื่อเป็นการ เพิ่มน้ำหนักให้กับสปริงนะครับอ่านี่คือความหมายของเขา เพราะผมตอนแรกตัวนี้ผมปรับลงมาประมาณ หนึ่งเซน ก็ประมาณสิบมิลนะครับ ผลที่ได้ก็คือมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนโช้คมีความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าการขับขี่ก็ดีขึ้นนะครับตกหลุมตกอะไรเนี่ยหรือขี่มันลูกระนาดก็จะมีการซับ มันจะไม่กระแทกเหมือนตอนแรกที่ผมไม่ได้ปรับสปริงแล้วมัน ค่า เค เขามันยังสูงอยู่นะครับ มันกระแทกตึ้ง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 เลยนะครับ อันนี้พอตกหลุมมันก็ยุบยุบก็ยุบลงนะ ส่วน rebound ก็คือการคืนตัว ว่าเรา ชอบแบบไหนนะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพถนนการใช้งานของเรา บางที่มันเป็นลูกระนาดนะ ลูกระนาดมันก็จะเด้งตึ๊ดๆพอมันคืนตัวเร็วมันก็ยิ่ง เด้งเร็วเออ <laughs> ใช้คำไม่ค่อยถูกนะครับในส่วนนี้ มันก็คือตึ๊ดๆๆมันจะสั่นสะท้านเลยนะ การปรับ rebound ก็จะช่วยได้นะครับ ก็คือการคืนตัวมันจะมันจะ กำลังจะคือมันกำลังคืนตัวแต่ว่ามันยังขึ้นไม่สุดนะครับ อ่าประมาณนี้มันจะค่อยๆขึ้น อันนี้ก็จะเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะ ก็อธิบายก็ อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับ แต่ เรื่องสปริงนะครับให้เข้าใจไว้เลยว่าปรับลงเพื่อให้สปริง เอามาไม่ปรับลงเพื่อให้โชคนิ่มขึ้นนะครับ เออ ปรับสปริง ลงให้โชคนิ่มขึ้นนะครับ สปริงเขามันจะแข็งขึ้นอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับช่างมัน แต่ให้เข้าใจว่า ปรับ preload ลงเพื่อให้โชคนิ่มลง ให้นิ่มลง <laughs> ก็ จะประมาณนี้นะครับก็ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นโชคที่มีปรับ rebound นะครับโชค spn เขาก็มีหลายตัวนะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็ผมเห็นอยู่ สองสาม ตัวนะครับ ก็ ถ้าใครบอกว่าเอ้ย ใส่แล้วเฮ้ยโชคผมมันแข็งมันกระด้างลองปรับ preload ลง ฮะปรับสปริงลง อ่า ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้มันจะมีแบบปรับเป็นเกลียวแล้วก็ปรับเป็น strut นะ ก็ ก็ดูที่น้ำหนักเราเราก่อนนะครับ ก็อย่างน้ำหนักผมผมก็ ปรับอ่าผมก็จะใช้เนี่ยจริงๆผมปรับลงมาแค่ห้ามิลเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ปรับเยอะเพราะว่าสปริงเขาขันมาล็อกกับไอตัวสปริงตัวตัวตัวปรับตั้งขันมาล็อกกับสปริงแล้ว ผมก็ ใช้แค่ ห้ามิลนะครับ ปรับทีละห้ามิลดูนะครับ ก็จะใช้เป็นเวอร์เนียหรือไม้บรรทัดเล็กๆก็ได้นะครับ อ่าก็ จะดีกว่าการที่เรามานั่งนับเกลียวเพราะว่า ระยะของเกลียวมัน อาจจะเพี้ยนไปเล็กๆเล็กน้อยนะ แล้วมันจะเกิด อ่าไม่เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ นี่ก็อาจจะพูดยาวไปนิดนึง นะครับ อ่าก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวถ้าใครสนใจโชค spn เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ อ่า ของ ช่าง ช่างโชค spn นะแกเป็นคนทั้งจำหน่ายหรือ สอบถามข้อมูลแกได้นะครับแกชื่อพิวุฒ นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับโชค spn ก็จะมี หลายตัวให้เลือกใช้นะครับ